สวัสดีค่ะ บริษัท SANSIN Printing Machine Material ประเทศไทยค่ะ วันนี้พบกับแอดมินป๊อปปี้ค่ะ จะพาลูกค้าไปเยี่ยมชมตัวอย่างกระดาษที่ใช้ผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์กันค่ะ บริษัทซันซินของเรานั้นจะจำหน่ายกระดาษเพื่องานพิมพ์บรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจรค่ะ อย่างเช่น กระดาษอาร์ตการ์ด1หน้า อาร์ตการ์ด2หน้า กระดาษปอนด์กระดาษกล่องแป้ง กระดาษจั่วปัง และก็กระดาษ PE ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของกระดาษจั่วปังนะคะ ที่ใช้ขึ้นรูปงานของกล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดไดอารี่ สมุดวิทยานิพนธ์ กล่องพรีเมียม แฟ้มปกแข็ง ฐานปฏิทินค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของกระดาษงานอาร์ตการ์ดนะคะ ใช้ในการผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสบู่ กล่องครีม กล่องเครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งจะเป็นกล่องบุหรี่ต่างๆค่ะ และนี่คือกระดาษ PE เป็นกระดาษสัมผัสอาหาร ใช้ในงานของแก้วบรรจุภัณฑ์อาหาร และกล่องบรรจุอาหารค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนต้องการกระดาษไว้ผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์กล่องพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นกระดาษอาร์ตการ์ด กระดาษกล่องแป้ง จั่วปัง สามารถติดต่อบริษัทซันซินมาได้เลยค่ะ